บ่เอาจริง บ่ย้านพ่อกิ๊กเปียกบ่
คือความสิเปียกเลยซุมื้อนี้ อยากเก็บเห็ดแฮงครับผม
ฮ้อนนำเนาะ
โอ้ย น้ำมันขัง
นี่
หมกดีอยู่ทางยอดก็ได้ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พ้อกันวันที่ 10 เนาะ 10 มีนาคม 2568 จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเข้าป่าลงห้วยลงฮ่องเนาะ
แม่นครับผม
พามาเลาะหาเก็บผักจ้ะพี่น้อง สิได้สิหมานบ่เนาะ
แม่นครับผม ว่าสิมาเลาะเบิ่งผักหนามครับผม
จ้ะ กะไปตามลุ้นตามชมนำกันเลยจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม มื้อนี้ก็มาพิกัดป่าหนองแปกครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับผม ไปครับผม นี่ครับผม สถานที่หม่องเก็บผักครับผม เป็นฮ่องธรรมชาติเด้อครับผม แต่ว่ารอบๆข้างก็เป็นไฮ่ยางแหละครับผม เป็นค่ำนะครับผม เป็นฮ่องค่ำ นี่บ่ มาเคยมาเก็บหลายปีแล้วครับ บ่ได้มาจักเทื่อ ก็เลยลองมาเบิ่ง
บ่ได้มาโดนแล้วจ้ะ จนลืมฮ่องมาแล้ว
แต่ฮ่องอยู่ไสเนี่ยบ่ นะครับ โอ้ งามอยู่ครับผม แต่ว่าก็สถานที่ก็อยากเป็นค่ำเป็นหยังก็ไปยากมายากแน่ครับผม
นี่อ้ายนี่
ใช่ละ โอ้ ยอดหมกแฮงครับผมนะ
พี่น้องฮู้จักเคยกินบ่เนาะจ้ะ เฮ็ดแนวใดกินแน่นี่จ้ะ บ้านแม่กิ๊กลวกกินกับป่นแล้วก็แกงได้เนาะ
แม่นครับผม
แกงได้หมกได้ แกงได้หมกได้จ้ะพี่น้อง ไป ไปอีกหม่องหนึ่ง
ยอดหมกดีเนาะ
อ้วนดีอยู่ อันนี้พร้อม โอ้โห
เป็นค่ำเป็นน้ำซับครับผม
ตาเพิ่นสิเก็บเอาเลยเด้อ เป็นผอม
ตัวนี้มันเป็น
มันผอม
ยอดพร้อมเนาะ
ยอดพร้อมนี่ลวกแซ่บเลยค่ะ ลายอยู่เด้ อะไรอีกอะ มันจะผัก
เป็นป่าเพิ่นอยู่แต่เป็นแบบยอดน้อยครับผม ยอดเลี้ยว
นี่อันนี้แหละลวกแซ่บ แป๊บเดียวก็สุก
ถ่ายฝนตกก็บ่ทันตกพี่น้อง ทางอื่นทางจังหวัดอื่นเพิ่นว่าตกหลายหม่องแล้วครับผมทางอุบลทันตกเด้อครับผม
ถ้าอุบลตกเป็นบาง
พื้นที่เนาะ
พื้นที่
เนาะ
<laughs>
แต่ว่าทางบุณฑริก
บ้านแม่กิ๊กบ่ทันตกจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ทางบุณฑริกก็ตกคือกันแต่ว่ามันบ่ตกบ้านเฮาเด้อะ
แม่นบ่ตกมาทางป่าเห็ดนั่นล่ะครับผมเห็ดเลยบ่ทันเกิดครับผม
นี่จ้ะ นี่
หมกดีอยู่ทางยอดก็ได้ครับผม
นี่ก็แม่นนะจ๊ะ อยู่ในกอไผ่ <laughs> หมดแดง
เป็นตาลมบ่
จังหวะ ได้อยู่อะบ่ลงปานใด
นะครับผมถ้ายอดที่อยู่ กลางๆน้ำเนี่ยเพิ่น จะยอดหมูครับ
ขอกกใหม่ไว้นะ <laughs> สิลม
<laughs> นี่แม่กิ๊กนี่
เนาะ
นี่ยอดนี่งามๆ ย่างไปหั่นได้บ่ยอดนั้นตัวนั้นเอาตัวนั้นก่อนก็ได้ตัวนั้นยอดงามแฮง
ย่านตกเนี่ย โอ้ลม
ตกอาจสิบ่เลิกปานใดดอกมั้ง
มา
<laughs> ใช่ล่ะ
เอาเร็ว นี่บ่เอาว่ายอนี่บ่
แม่นแม่นแม่นยอดนั้น
นี่จ้ะ
อะไรโอ้ยงาม สุดยอดแฮง นี่กิ๊ก
อยู่ในหกเลยอะอ้ายบ่เห็น เห็นบ่ ผักหนามกับซ้ำผักกูดความอยู่ในหก โอ้ยเป็นดงเลยนี่ไหนนะ
ป่าเพิ่นคักเนาะเนาะ
เห็นบ่ล่ะ อุ้ย อุ้ยหลายอยู่เด้
ไปละ โอ้ยอด น้อยอยู่ของเป็น ยอดอวบๆเนี่ยอยู่ครับผมแถวนี้
เดี๋ยวก่อนนะเสียบอันนี้ลงก่อน เดี๋ยวจะบ่เห็น
นี่ครับลักษณะใบเพิ่นเด้อครับผักหนามบางพื้นที่อาจสิบ่มี
เห็นบ่
ครับผม
นี่ยอดอ่อนๆนะพี่น้อง นี่จ้ะ
ไปแกงใส่น้ำยะนางคือหน่อไม้นี่แหละครับผมสูตรเดียวกันเลย
แกงได้หมกได้ต้มได้เนาะ
แม่นครับผมถ้ามีแมงจีนูนมาใส่พี่น้องเอ้ยบ่อยากผ่าครับผม ยอดเพิ่น
สมว่าผักหนามเด้อพี่น้องมีหนาม
บ่ได้ใส่ถุงมือมาซ้ำครับมื้อนี้
ลืม ส่งลูกสาวไปทำงาน ส่งลูกสาวขึ้นรถมื้อเช้า
เมื่อกี้ข้างหน้า
เห็นบ่
หน่วยงามแฮง
ก็กกไม้เพิ่นอ่ะ ย่านตกน้ำ
ลูกสาวกลับไปทำงานแล้วผู้หนึ่งครับผม
น้องกุ๊กกลับแล้วค่ะ เหลือแต่น้องกิ๊ก ยังอีกเด้ออ้าย
ไปนะ เก็บมาเลย
บ่มีมือเปิดอันนี้เด้อ
โอ้
มือนี่กอดกกไม้
ตะลุดมันรัวตรงหนามมันบ่ นี่ครับผม
ที่ฝั่งนี้อาจสิมีอีก เดี๋ยวไปเก็บเอาเลยเด้อ
แม่นๆ
ไปถ่ายก็ได้
ครับผม เมื่อกี้เก็บมาครับผม เอาคนบัง
บังหลายๆ นี่
ค่อยๆ <laughs> เอ้า คือเสียงฝนหย่อยปอกแปก
มาในถอน
แต่มันจะให้ตกเนาะ
ยังอยากให้มา เอาใส่ถุงผ้านำกันหน่อย ฝนหย่อยเอาไอ้เนาะ
ฝนหย่อยเม็ดแล้วครับที่นี่
ฝนหย่อยสิค่อยหรือสิแฮงพี่น้อง ลุ้นนำกันเบิ่งจ้า
สิเป็นตาได้เก็บเห็ดบ่ติ
คันแฮงมาได้เก็บเห็ดแท้พี่น้อง
แม่นครับ ฝนตกสิแฮงแน่อาจสิได้เก็บเห็ด
จับกบจับอึ่งก่อนนะพี่น้อง คันมันแห้ง
นี่ครับผม
นี่เด็กยอดนะ บ่เห็นต้นอันนี้ เห็นแต่ยอดเลย เพิ่นกำลังโผล่
อวบแฮงครับ
นะ
นี่ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆ ครับผม นี่ โอ้ย ยอดอวบๆ ครับผม
เอาก็เอาแค่เพิ่นอ่อนนี่แหละจ้ะ
แม่นครับ
เก็บยาวไปบ่อ่อนก็กินบ่ได้เนาะ
แม่น
นี่ ไป ทางไหนเอา หัวหนึ่งอยู่ในกระถุงพายพวกกิ๊กเด้อพี่น้อง ก็ไปหลายเติบเลยจ้ะในถุงพาย เอาจริงหรือเอาเล่นเนาะฝนนี่เนาะ
สิเฮ็ดให้เปียกบ่ติ
เฮ็ดเล่นหรือเฮ็ดอีหลี เฮ็ดอีหลีก็บ่ย้านพี่น้อง ย้านแต่เฮ็ดเล่น
เอาให้น้ำไหลป่าเลย
แม่น น้ำป่าไหลหลาก
พี่ทั้งพี่เมื่อกี้ แต่คันดินซ้ำนี่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มีสิทธิ์เปียกย้อนได้นี่
เปียก
เพิ่นย่อยเม็ดนะครับผม
สิเปียกเพราะคันๆ นี่อันนี้ มีบ่แค่ตั้งนั้น
บ่เห็น เห็นบ่ท่านน่ะ แต่ว่ามีนี่เด้ เงาหนึ่งเมื่อกี้กลายไปแม่น
สอง สาม
นี่ครับผม มองเพิ่นนี่เพิ่นก็
หนึ่ง
เพิ่นก็สอนกันอยู่เด้อครับผม
สาม สี่ เป็นไง บ่เบิ่งดีๆ บ่เห็นเลยอะ
นี่ อากาศก็สิครึ้มๆ แน่
เนาะ นี่กลายมาเห็นบ่ล่ะ โอ้ เกาะ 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 เกาะ
โอ้
เอ้า ใบหลุดเลย
ใบหลุด
เออ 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 น้ำ
นี่ ข้างหลัง
กลายไปเลยดิ
กลายไปเลย
มันทางหน้าดิ มันเพิ่นถามเด้ เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่พุ่น
หมากะเห่าครับผม มีเถียงไฮ่เถียงนาเขาครับ
พุ่นที่ไหนเห็นยอดงามอยู่แต่ละ
ไหนล่ะ
เอามาเดี๋ยว
เสียงดีแฮง <laughs> มันถามว่ามาเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ <laughs> ครับ เก็บผักหนามนั่นดอกยอดนึงสิ
มื้อแรกที่เฮามาเก็บเนาะ
แม่น
นี่ มันเป็นหมู่เพิ่นมาเก็บ
พุ่นทั้งพุ่น ป่าเพิ่นเนาะ
นี่ค่ะ
ครับ หมาเพิ่นอาจสิเห่าโดนแน่เด้อครับผม เพราะว่าบ่ทันได้ออกจากพื้นที่เพิ่น หม่องเก่า
เพราะผักหนามอยู่นี่เนาะ
คือสิมิดๆ ไป
เพิ่นบ่ได้เห่า เฮา
เพิ่นสิ
ไปถ่วงเพิ่น บอกนำเพิ่น เพิ่นได้ยินเสียงเฮา เพิ่นก็เห่าอีก หาหยอดที่ ตาข่อยปีนเผา
เป็นงงเลยบ่
นะครับ
แล้วนี่ยอดน้อยนะครับ แต่ว่ายอดน้อยนี่นิ่มดีนะครับผม
แม่นพูด หลายยอดอยู่
ไป เอา
น้ำสร้างไปนี่
น้ำสร้างเพิ่นครับผม น้ำสร้างแบบโบราณ
เอามาใส่แล้วเนาะ
พอได้ใส่ครับผม อาจจะบ่เป็นตากินหรอกครับผม
เอาน้ำกินบ่ อ่อนดีอยู่เด้อจ้า หน่อยๆ นี่ ยอดหนึ่งจ้า เก็บเลย
เก็บเลย นี่ครับในกระตาก็ได้หลายเติบในถุงไผ่ก็มีนะครับผม มันจะไม่มีเหงือกทั้งหลัง
นี่บ่ อันเดียวกันบ่
บ่พุ่นทั้งใน
นี่บ่
แม่น
ขาวตีแท้ ขาวแต่บ่อวบ
<laughs> ขาวจ่อย
ขาวผอม ขาวเรียว ขาวเรียว ฟังนี้ท่านหาสิดู
หยอดเพิ่นก็เนี่ยเบิ่งยากเนี่ยครับ หยอดเพิ่นเลี้ยวหลาย
นี่จ้ะ
มื้อเดียวกาดระบาด
กัดตะกล่อง อันนี้บ่ได้แย่คือกัด
นี่บ่
ได้หยอดอยู่เด้อ
ได้หยอดอยู่บ่
ได้ไปเบิดเลย นี่ก็เก็บ เก็บ เก็บเลยแล้ว
ดูหยอดนี่
เออ น้ำ
หยอดเหี่ยวให้
น้ำ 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 น้ำ
มีทั้งน้ำเตยน้ำอันนี้บ่
นอนเหี่ยวอยู่ แต่น้ำบ่เหี่ยว น้ำเพิ่นยังแหลมคม เอามาแม่น้ำอ้ายนะ นี่
ข้างหลังมีขี้ไก่มา หยอดหนึ่ง ถอย ถอย
เฮ้ย
โอ้ เหยียบ เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วบ่
ข้างๆ อู้ <laughs> หยอดหมกหลายเนาะ <laughs> จนแนมบ่เห็น
นี่เด้ ทางขาอ้ายก็มีสองหยอด
เดี๋ยวนะ
ทางขาอ้ายก็มี นี่ นี่ พูนอีก นั่นๆ เนาะ อ้ายบ่เห็นนะ นี่ดู มาอีก ข้างๆ ต้นยางเขาเจ้า เปิดก่อนพี่น้อง เปิดก่อน
<laughs>
เปิดก่อนแล้วค่อยเก็บ เพื่อสิเปิดบ่
<laughs>
เปิดก่อน ให้ใครเปิดก่อน
เมื่อกี้เปิดก่อน เดี๋ยวพ่อกิ๊กตาม
ก่อน อะไรอีกนี่เลย โอ้ยฝนก็เฮ็ดเลนพี่น้องเอ้ยบ่เอาจริง ไม่อยากพวกกีเปียกบ่
เมื่อกี้ความสิเปียกเลยเสมอนี่ <laughs> อยากเก็บเห็ดแห้งครับผม
ห่อนน้ำเนาะ
ห่อนน้ำ
นี่ก็เอาเด้นี่เพิ่นสิทาเขาเก็บผักแล้วว่า
คืออยากแกง คืออยากแกงเห็ดดอกใหม่ๆ
ว่าใส่น้ำนี่พี่น้องนี่พอลิ้นลิ้นลิ้นอีหลีเอาโลนี่
แม่นพุ่นครับ
ลิ้นลิ้น
ถึกน้ำมานั่งว่างแงงไปคือแมงใหม่แล่นดินพุ่นเมื่อกี้ข้างหน้าพุ่น
นี่บ่ โอ้อยู่ของเขานี่แม่นบ่
แม่น
เดียวกันบ่ ห้องเดียวเหรอพี่น้องเก็บบ่สุดดอกนี่เด้
เพิ่นเป็นห้องยาวๆครับเป็นถ้ำแบบยาวไปเลยครับผม นี่คือ ขันขึ้นยอดจังสันกับไข่แน่
เห็นไหวแม่นบ่ เป็น
เพิ่นงาม
สีเกเดเห็นไหวแม่นบ่
แม่งามเห็นไวเห็นชัดเจน
สูงเด้
ตัวนั้นล่ำบอนนะครับแตกต่างกันอยู่
บ่
<laughs>
ขาวๆเนี่ยบ่ บอนขั้นเนาะมันบอนหวาน อุ้ยยุ่งกับพ่อยุ่งตัวนี้ฝนลิ้นซ้ำนี่ก็ได้
ลิ้นทำนี่ไม่โยงหรอปะ
ไม่ยุ่งหรือสั่งมีมาจากได้อายเพิ่นหกเนาะ
น้ำเพิ่นขัง
ค่ะค่ะ เอาหนอดแหล่ๆก็มี
ตัวนี้คือยอดแหล่ๆก็มีปะ
มีหลายสีอ่ะเอามาใส่โมบ่คือโมเลยเด้อพี่น้องสีเพิ่น
<laughs> นี่สองยอด
พัวพัว เอ้ย
คนอีก
ใจ
คนทอดตัวไหน
เห็นบ่ โอ้ลูกข่อยเป็นพญา ผักตบงามๆเนาะแต่บ่มีดอกเนาะ
นี่ดอกผักตบก็กินได้นะครับผม
ถ้ามีดอกเก็บเอาดอกไปกินกับตำบักหุ่ง
นี่หยอดก่อนที่ นี่หยอดก่อนวะ
เออไม่กี่เคนเนาะเนี่ยเนาะ
ยอดอวบดีเนาะแทน
ขาวดี
อวบแบบน้อยๆ
อวบขาวๆ โอ้ย หกคักพี่น้องเอ้ย จ้ะ พอแล้วมั้งอ้ายเฮา ในอันนั้นจะเอามาใส่ก็เต็มแล้วนี่
ไปครับผม บาดนี้สิพาไปสรุปผลงานอยู่รถพุ่นนะครับผม เอาม่วนอยู่รถเด้อครับผม มาใส่ แมงจะจังฮ้องดีขนาดครับผม แมงจะจัน
จะจัง
จะจัง
พู้น ยังบอกฮะ เสียงดีบาดนี้พี่น้อง
ยอดบัวงามก็มีครับผม
อันนี้คือเอาใส่ถุงผ้าเนาะ
แม่นครับ
ใส่กันก็สิเต็มกะต่าพอดีค่ะ
เต็มกะต่ามะกอกเลยครับผม บาดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แกงแซ่บๆ ครับผม บาดนี้ ใส่น้ำยานางเลยครับผม อย่าลืม
หอมแฮงเนาะ
ครับผม นี่ครับ มื้อนี้ได้แต่ผักหนามครับผม มื้อนี้ ผักหนามล้วนๆ เลย
หน่อหนึ่ง
แหนงบ่
แหนง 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 หนึ่งแหนง หาหน่อบ่มีจ้ะพี่น้อง หาเบิ่งอยู่เนาะ เอามีด เอาไม้ เอาเสียมมาอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีหน่อ หน่อบ่ทันป่งจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิได้แต่ผักหนามนี่แหละจ้ะ แต่สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นคลิปของวันที่ 10 ค่ะ มีนาคม 2568 แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาลงฮ่องเก็บผักหนาม ก็ผลงานก็ได้บักหลายเลยล่ะจ้ะ เต็มกะต่า กินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง แจกพี่แจกน้อง แกงสู่กันกินหั่นล่ะเนาะ
แม่นครับผม
จ้า ผักหนามนี่ก็เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อจ้ะ ลวกก็ได้ ต้มก็ได้ แกงก็ได้เนาะ
แม่นครับผม
หมกก็ได้จ้ะ หมกแบบหน่อไม้เลยจ้ะ
หมกแห้งหอมครับผม
แม่นจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านนะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ที่บ่ถิ่มบ่ปา เป็นกำลังแรงใจให้พ่อกิ๊กแม่กิ๊กครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้นะครับ บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศหรือ สปป. ครับผม หรือคนไทยในต่างแดนครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ บ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ